สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม สวัสดี เอฟ ซี อ้อยยักษ์เขียวผู้ที่หลงใหลคลั่งไคล้ในความใหญ่อลังการงานสร้างของอ้อยยักษ์เขียวที่คิดถึงคิดฮอดสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ที่พาไปเบิ่งนะครับ แปลงที่อยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่เวียงเก่านะครับ เพิ่นได้ส่งภาพมาให้เพิ่นอยากนำเสนอนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม
สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะมาพามาดูอ้อยยักษ์เขียว อ่า ของลุงชวนนะครับ ชีวิตคิดไปเรื่อยของลุงชวนนะครับ ผมเอาพันธุ์อ้อยมาจากลุงชวนครับ อันนี้ครับผม อ่า ก็ปีนี้เต็มแปลงครับ ปีที่แล้วไม่ค่อยเต็มแปลงแต่ปีนี้เต็มแปลงครับ ผมลำก็มีเล็กมีใหญ่ปนกันครับ แต่ว่ายักษ์เขียวยังไงมันก็ยักษ์เขียวไปยังค่ำนะครับ ก็คือมันก็ใหญ่อยู่ตลอดนะครับผม ครับก็อย่างเงี้ยครับเนี่ย มันจะใหญ่ครับแล้วก็ข้างในนะครับก็มองไปก็เห็นเต็มเลย เพราะว่า อ่าปีนี้ อ่าปลูกหนาครับ ลองดูใช้รถปลูกว่ามันเป็นแบบไหนครับ ปีนี้ ปีแล้วใช้คนปลูกแต่กอลำใหญ่แต่กอยาว ปีนี้ใช้รถปลูกก็แต่กอดีลำใหญ่ยาวคือกันครับ ผมปีนี้ครับผม ปีนี้ก็ขายพันธุ์คือเก่านะครับ ผม อ่าอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอภูเวียงนะครับ ผม ครับผมก็เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สาม เจ็ด หก หนึ่ง ห้า เก้า ครับ สนใจติดต่อหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ผม อ่าผมขายตันละ สองพันเจ็ดร้อย ครับผม ปีนี้ครับ อ่าขอบคุณครับ
ตามนั่นเลยครับพี่น้องท่านใดอยู่แถวขอนแก่นนะครับภูเวียงหนองเรือ ที่คิดว่าอยู่ใกล้ๆภูเวียงหรือเวียงเก่าก็บ่รู้นะครับเราเราก็ว่าบางครั้งก็ว่าเวียงเก่าบางครั้งก็ว่าภูเวียงตามเบอร์โทรไปเลยนะครับผมจังใดถ้าสนอกสนใจก็ลองโทรไปเบิ่งนะครับ ถ้าเกิดใกล้กว่าพื้นที่นั่นก็ถือว่าเรามาเอาจากสวนลุงชวนไปเลยนะครับ เรามาเอาสองคนผัวเมียตั้งแต่ปีกายปีก่อนพุ่นนะครับ ปีกายนี่เราก็ขยายแล้วก็เราก็ได้ขายอยู่นะครับก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก็คืออ้อยเวียงเก่านะครับอ้อยยักษ์เขียวเวียงเก่านั่นแหละคือคลิปปีกายนี่ที่เห็นเราแต่ปีนี้อ้อยเราดีนะครับอ้อยเราใช้ระบบเครื่องปลูกเป็นวิทยาทานแล้วผู้ใดอยากได้เหนียวนะครับลำน้อยนี่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเฮ็ดเหนียว มันประหยัดทันต่อไปคันถ้าเอาลำใหญ่จังที่ลุงชวนตัดให้สร้างอยู่นะโอ้ยเปียงหลายพี่น้องเพราะฉะนั้นอ้อยยักษ์เขียวนะครับท่านใดอยากสนใจอยากทดลองนะครับบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องปลูกทั้งหมดนะครับก็ติดต่อได้ที่ภูเวียงสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงครับขอบคุณหลายที่ติดตามครับสวัสดีครับผม